มันเป็นปมพี่โอว่า แบบเราอ้วนอ่ะเราวิ่งไม่ได้หรอกเราวิ่งไม่ได้หรอกเราก็อยากจะแบบบอกตัวเองอย่างเดียวเลยนะพี่โอว่าไม่อยากบอกใครเลยบอกตัวเองว่า เราต้องทำเองเราต้องทำสักครั้งหนึ่งว่าเราลองวิ่งดูซิ100 โลอ่ะเราวิ่งได้ไหม ชื่อพุทธิวงศ์กิจ พจน์มนต์ปิตินะครับ เป็นแพทย์ประจำตำบลอยู่ที่ตำบลถนนขาด จังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองเพื่อนๆเรียกว่าหมอริทครับ125 กิโลกรัมครับตอนมัธยมผมเป็นนักรักบี้อยู่โรงเรียนพปลครับ ก็มีออกกำลังกายแต่ก็หุ่นก็หุ่นปกติคนหนึ่งพอจบเรียนมหาลัยก็เริ่มอ้วนขึ้นมา ภรรยาท้องพี่ ท้องแล้วลูกคนแรกเนี่ยแท้งไป แล้วพอลูกคนที่สองเราก็แบบหมอก็บอกว่าต้องระวังหน่อยนะ แล้วผมอะ ปกติผมนอนข้างล่างพี่โอแฟนนอนข้างบนพอแฟนเริ่มได้3 เดือน ก็คือเริ่มเดินไม่ไหวแล้วผมก็เลยต้องให้ ต้องมานอนข้างล่างกับเราแต่พอลงมานอนข้างล่างกับเราผมก็มีปัญหาเรื่องกลกับหยุดหายใจระหว่างนอน หยุดทีนึงหลายสิบวินาทีครับก็เลย เมื่อก่อนเราผอมเราไม่กลเลยเราไม่หยุดหายใจด้วยก็เริ่มแบบ ไหนๆอยู่บ้านก็ร้อนหน้าร้อนนะพี่อยู่บ้านก็ร้อนไปฟิตเนสข้างๆบ้านพี่ก็เพิ่งเปิดด้วยบอกมาใช้ได้ฟรีเลยหมอริทมาเลยมาเลยผมก็เลยอ่ะไหนๆไปลองไปเล่นเครื่อง TFX อะครับตั๊กแตนวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง สัก6 เดือนมันก็ลงมา20 โลได้ พอน้ำหนักลงมาสักพักเว้ยอยู่ในฟิตเนสมันเริ่มเบื่อพี่โอ วันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมง2 รอบรอบละ2 ชั่วโมงลองไปวิ่งในสวนสาธารณะสนามจันทร์นครปฐมนะครับ ก็วิ่งดู ได้โลหนึ่งกว่าจะได้ลงเป็นอาทิตย์ครับวันแรก 400-500 เมตรเพราะว่าไม่เคยเลยแต่ TFX ครับเดินบนลู่ในฟิตเนสก็ยังไม่เคย พอมาเดินจริงเริ่มเดินก่อน อาทิตย์แรก500 เมตร เป็นโลหนึ่งเป็น2 โลเป็น5 โลเป็น10 โลก็ตามลำดับครับพี่โอการวิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเคยวิ่งได้เท่าไหร่แล้วหยุดไปนานแล้วเราจะกลับมาวิ่งเหมือนเดิมไม่มีทางครับทุกอย่าง มีเหตุผล คุณจะวิ่งได้10 โล20 โลคุณก็ต้องซ้อม3 เดือน5 เดือนไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมาวิ่ง หอบทุกคนครับ <laughs> โอ้ในใจนี่ตื้นตันมาก เราก็ทำได้เพราะว่าคนอ้วนคนหนึ่งจากที่แบบว่าเดิน500 เมตรยังเหนื่อยกลับมาวิ่งได้100 โลก็อยากทำให้ตอนแรกอยากทำ ตัวเอง รู้สึก พอเราทำได้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าเว้ย ทุกอย่างนะถ้าเรามานะ เรามีความพยายามมันทำได้ทุกคนครับพี่ อย่างแรกเลยที่ผมได้คือได้ จิตใจที่เย็นเมื่อก่อนผมเป็นคนใจค่อนข้างร้อน พอวิ่งเนี่ยอยู่คนเดียวนานๆพี่โอก็วิ่งพี่โอก็รู้นะกลางแดดร้อนๆไม่ทำอะไรอารมณ์ร้อนไปก็ไม่ได้ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเราต้องใจเย็นค่อยๆวิ่งไปเดี๋ยวมันก็ถึงค่อยๆวิ่งไประหว่างวิ่งก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้จากปัญหาอะไรที่เมื่อก่อน เราใช้อารมณ์ เราคิดแก้ไขเราใช้หัวพอเราเจอชีวิตจริงโอ้โหกับแบบเว้ยเรื่องนี้เราไม่น่าใจร้อนเราก็คิดได้นี่ ครับได้เรื่องใจเย็นนะครับพี่แล้วก็ได้เรื่องครอบครัวผมกลับมา จากถ้าผมไม่วิ่งไม่ลดความอ้วน ตอนนี้ผมอาจจะแบบเป็นหลายโรคแล้วก็ได้ครับ เปลี่ยนครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย วิ่งใหม่ๆเลย เราต้องเร็ว เราต้องอยากวิ่งเร็วอยากวิ่งเร็ว ถึงวิ่งไม่ได้ก็จะวิ่ง แต่พอมาวิ่ง100 โลแล้วความสุขเนี่ยความสุขมันคือการที่ได้ออกก้าวขาออกไปวิ่งแล้ววิ่งน้อยวิ่งมากไม่สำคัญแล้ววิ่งวันนี้จะได้5 โล 10 โลไม่สำคัญขอให้เราวิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าวิ่งแล้วมีความสุขอากาศร้อนแล้วเราวิ่งได้นั่นแปลว่าคุณวิ่งมีความสุข คุณประสบความสำเร็จแล้วจะไกลจะใกล้ก็หลังจากนี้ก็ ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรแล้วครับแค่ว่ามีความสุข